ครับผมครับสวัสดีครับผม kunman เกมเชนนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม It is Only Money ใน part ที่2นะครับผมมาเรามาใช้ชีวิตแบบขอทานกันต่อดีกว่าครับผมโอเคครับผมก็เมื่อ part ที่แล้วนะครับผมเราก็ได้ทำการสำรวจเมืองไปที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ของจริงครับผมของจริงนี่ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ในตัวนะครับผมประมาณ454 บาทแล้วแล้วก็อยากจะบอกว่าชวบผมไปซื้อรองเท้ามาใหม่คู่หนึ่งเว้ยจากร้านนะครับผมที่ลดราคา 50% นะให้ตายเถอะ รองเท้าสีแดงครับผมแล้วก็มา part ที่แล้วนะครับผมได้อ่านจุดนี้ผิดไปนะครับผมนี่เขาชื่อเบก้าคิงนะครับผมไม่ใช่เบอร์เกอร์คิงนะครับผมโทษที <laughs> ตาถั่วครับผมเอ้ยอยากอะไรมากครับผมกับคนตาถั่วนะฮะโอเคปั๊บนี่เดี๋ยวเรามาดูซิว่าตอนนี้เรามีคอลเลคชันอะไรในตู้เสื้อผ้าบ้าง <laughs> เปิดดูครับผมโอ้โหนี่ฮะเรามีรองเท้าใหม่คู่หนึ่งแล้วครับผมแล้วก็นี่ <laughs> รองเท้าแตะกระดาษครับผมอันนี้โคตรเท่เลยนะเนี่ยอันนี้เป็นของเก่านะครับผมที่อยู่ในตู้อยู่แล้วนะโอเคครับผมเรามาใส่รองเท้าใหม่กันดีกว่าชวบนี่ปะวันนี้เราไปทำภารกิจจกกระเป๋าตังค์คนดีกว่าครับผม นี่ฮะเงิน454 บาทที่จริงผมมีเงินเป็นพันเลยนะเอาไปซื้อรองเท้า500 <laughs> ที่จริงรองเท้าคู่นี้นะครับผมราคาเป็นพันนะครับผมตามท้องตลาดที่เป็นราคาเต็มนะครับผมแต่ว่าเฮ้ยเราไปเจอร้านลดราคา 50% มาเฟ้ยเอ้ย ไหนดูเซพี่คนนี้มีเงินหรือเปล่าไหนขอสแกนกรรมหน่อยสิรู้ไหมว่าตอนนี้ <laughs> เวรกรรมกำลังจองร้างจองผลาญเธอ ชวบชวบสแกนกรรม ตามไปครับผมตามไปวิมีจอยเกมด้วยจอยเกมที่ขายได้ราคาดีมากนะมันต้องจกสิครับแบบนี้บอกเลยว่า skill การจกของเรานะครับผมตอนนี้มันสุดยอดจริงๆโชว์เรียบร้อยเฮ้ยได้ขวดอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะขอจกอีกทีนึงนะฮะปุ๊บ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 นี่จกมา ได้วิทยุสื่อสารมาอันนึงบอกเลยว่า skill การจกของเราที่มันสุดยอดจริงๆโอ้โห เป็นไงครับผม ปั๊บเรียบร้อยหมดตูดปะเฮ้ยหมดตูดเฮ้ยกลับบ้านไปเมียด่าแน่เอ้ยเฮ้ยแล้วพี่สุดหล่อคนนี้ล่ะไหนสแกนกรรมหน่อยเซ่เฮ้ยมีอะไรให้เราจกจกจกบ้าง ไหนดูเซ่ เฮ้ยเอ้ยเดินตามไปเดินตามไปที่จริงนะครับผมเราสามารถที่จะจกได้เลยนะครับผมไม่ต้องสแกนกรรมนะครับผม แต่ว่ามันจะไม่เห็นไงว่าในตัวเขาพกอะไรบ้างนะครับผมมันจะจกแบบเรียกว่าไม่มีเป้าหมายนะจกเลยครับแบบนี้ปุ๊บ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 นี่นี่นี่เฮ้ยได้มาแล้วหนึ่งชิ้นจกอีกทีครับผมฉันต้องการเงินฉันต้องการเงินเอาโหยบอกเลยว่าผมไปเล่นนอกรอบมา skill การจกของผมที่มันขั้นเทพจริงๆเรียบร้อยฮะนี่ Lamborghini Lamborghini เหรอเฮ้ยเฮ้ยคันนี้สวยนะเนี่ย เฮ้ยตอนนี้เรามีไขควงอยู่กี่อันครับผมนี่ การงัดรถนะครับผมเราก็ต้องมีไขควงด้วยนะไม่งั้นเราจะไม่สามารถที่จะงัดได้นะครับผมนี่ปั๊บไขควง2อันครับผม ไขควงอันนั้นก็สามารถที่จะงัดรถได้1ครั้งนะฮะการที่เราจะไปซื้อไขควงได้นั้นเราต้องมาซื้อร้านตรงนี้เว้ยอันนี้คือร้านขายเครื่องมือทั่วไปนะครับผมนี่ราคาลด 50% ด้วยไขควงอันนั้นก็มีมูลค่าประมาณ10 บาทนะครับผมกด E ซื้อเลย ส่วนครีมนี่ก็เอาไว้ตัดสายไฟนะครับผมเวลาจะสตาร์ทรถซื้อไป1อันเฮ้ยรู้สึกว่านี่มีไม้กระบองด้วยนะ ไม่ต้องซื้อแล้วกันเพราะว่าเรามีไม้หน้าสามอยู่เลยนะ ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำหนักตัวเราจะเพิ่มขึ้นนะครับผมเราสามารถดูได้จากนี่ด้านล่างนี้เลยฮะขึ้นเป็นรูปสีแดงๆเห็นปะเป็นรูปคนแบกของฮะ พอน้ำหนักตัวขึ้นนะครับผมแล้วก็เอาของมาระบายออกบ้างนะ <laughs> เอ้ยนี่จอยเกมตั้ง30 บาทเนี่ยโคตรแพงครับผมกดค้างขายไปเลยนี่ครับผมหูฟังอย่างดีนี่ครับผมเอกสารสำคัญไอ้เจ้าขวดนี้มันน่าจะเป็นน้ำยาล้างบัฟครับผมเกี่ยวกับการเมาเหล้าอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะผมไม่มั่นใจนะอันนี้ขายไปเลยครับผมปั๊บลูกตาหมีขายไปเลยแก้วน้ำกันความร้อนครับผมขายไปขวดน้ำพลาสติกขายไปฮะอันนี้นี่เป็นแบนเดดนะครับผมหอยทากขายไปฮะนี่ปะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปงัดรถกันดีกว่าครับผมเมื่อกี้เราไปซื้อไขควงมาแล้วนี่ตอนนี้ตำรวจไม่จับเรานะครับผมเนื่องจากว่าเราเป็นคนที่แบบคลีนมากๆเลยครับผมเราสามารถที่จะดูได้จากด้านบนแล้วครับผมเห็นปะไม่มีรางวัลนำจับแล้วก็วิธีการแก้รางวัลนำจับนะครับผมให้เราไปที่มันจะมีหมายจับของตำรวจอยู่นะครับผมนี่ไงอันนี้คือหมายจับเรานะเว้ยไม่ใช่หมายจับคนอื่นนะครับผมเวลาเราติดคดีอะไรนะครับผมให้เรามานี่เก็บตรงนี้นะครับผมมันจะทำให้ค่าตัวเราลดลงแล้วก็ความต้องการตัวนะครับผมก็จะลดน้อยลงด้วยนะโอเคแต่ว่าตอนนี้เราต้องทำการงัดรถก่อน Lamborghini เฮ้ยงัดก่อนเลยครับผมบอกเลยว่า skill การงัดของเราเฮ้ย อันนี้ไม่ได้ว่ะต้องฝั่งนี้ เจ๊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  เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอเคงัดเรียบร้อยครับผมทีนี้เราก็สามารถที่จะเปิดท้ายรถได้นะครับผมไม่คุ้มเลยให้ตายเถอะเอ้ยเสียไขควงไป10 บาทแต่ว่าท้ายรถเขาไม่มีอะไรเลยนะครับผมคือเกมนี้นะครับผมตามท้ายรถคนนี้มันก็จะมีพวกของด้วยนะบางทีก็ได้เป็นพวกวิทยุนะครับผมติดรถอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็สิ่งของต่างๆหรือว่าเราจะเอา Lamborghini ไปขายดีนะ มาลองกันสักหน่อยครับผมนี่ตัดสายไฟครับผม ทดสอบความจำกันหน่อยครับผมความจำปะทองของเราเขียวแดงแดง แดง เขียวแดงแดงแดงโอเคครับผม5เรียบร้อยเสร็จชั้นละ5โอเคปุ๊บ นี่ Lamborghini เอาเข้าจริงนะเว้ยเกมนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อรถเลยครับผมเอ้ยไปโต้จากคนอื่นเอานะฮะแล้วเราก็รถไปขายนะฮะ อ๋อว้าววันโนนถอยหน่อยเฮ้ยพี่มี Lambo ขับไฟเฮ้ยไอ้คุณป้าเอ้ยคุณป้าคนนั้นน่ะถอยไปหน่อยสิเฮ้ยผมจะขับรถ ปิดปีดปิดปีด เกมนี้พยายามอย่าชนคนนะครับผมเพราะว่ามันจะติดความผิดนะครับผม ใช่ไหมแหมคุณป้าก็ยืนขวางทางกันเลยเอา Lambo ไปสิ นี่ ดูซิว่าเอา Lambo ไปขายปุ๊บ เหมือนกับว่าเราขายนะครับผมเราจะไม่ได้ราคารถเว้ยมันจะได้เป็นค่าเศษเหล็กครับผมให้ตายเถอะเฮ้ยเอ้ยเอา Lambo มาขายเป็นเศษเหล็กเหรอวะเนี่ย ตุ้มดูซิว่าได้เท่าไหร่ เฮ้ย50 บาท ลัมโบกินี่ได้คันละ50โอ้โหให้ตายเถอะเอ้ยโกงฉันหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยร้านนี้เขาขายอะไรนะเดี๋ยวผมขอลองคุยเดี๋ยวซิอ๋อนี่คือการล้างคดีเว้ยก็คือถ้าเราติดค่าตัวตรงนี้นะครับผมความต้องการตัวครับผมเราสามารถที่จะเอาเงินมาจ่ายได้นะครับผมเป็นการล้างคดี มันจะมีร้านแบบนี้ทั่วเมืองเลยนะฮะตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับผมเราไม่สามารถที่จะฝากเงินเพิ่มได้ฮะตอนนี้ผมมีเงินอยู่ในบัญชีนะครับผม50 บาทนะฮะต้องค่อยๆเล่นไปเว้ยแล้วต้องอัปเกรดในส่วนของเขาเรียกบัตรบัญชีของเรานะครับผมให้แบบใส่ตังค์ได้มากขึ้นนะอะไรประมาณนี้เฮ้ยตอนนี้เราเป็นคนไม่มีเครดิตนะทำไงได้เฮ้ย รถคันนี้เฮ้ยผมชอบรถเปิดประทุนคันนี้มากเลยเดี๋ยวก่อน ผมอยากได้รถนะแต่ว่าผมอยากจะมีบ้านก่อนครับผมเอ้ยถ้าเราแต่งตัวมอซอแบบนี้แล้วเราขับรถเท่ๆนี่มันดูน่าแปลกใจมากนะตำรวจจะเพ่งเล็งเราได้นะครับผมเฮ้ยเก็บหอยก่อนฮ่านี่เก็บหอยทากชวบโอ้หอยทากตัวละ2 บาทเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูซิ ร้านทำผมเขามีทรงอะไรบ้างครับผมเผื่อว่าจะมีทรงเท่ๆมันก็ทรงทั่วไปครับผมตอนต้นเกมเราก็สามารถที่จะทำได้นะหรือว่าจะใส่หนวดก็ใส่ได้นะ เอาแบบเฟรดดี้เมอร์คิวรีป่ะอย่างงี้ป่ะผมชอบWe are the champion the chain โอ้โหอย่างนี้ดีกว่าครับผมเฮ้ยอันนี้ก็เท่ดีนะ ค่าทรงผมเท่าไหร่วะเนี่ย100 บาทโท อันนี้50 บาทครับผมโกนหนวดนี่เอาแบบนี้แล้วกันครับผมเฟรดดี้เมอร์คิวรี ชูแวบ อ้าวยังไม่เปลี่ยนเหรอทำไมไม่เปลี่ยนให้ผมล่ะครับผมเอ้ยเดี๋ยวก่อนง่วงนอน เฮ้ยหิวข้าวได้ครับผมเรากดกินข้าวได้ครับผมแล้วกดจากตรงนี้ก็ได้นะกดเลข1ครับผมปุ๊บแล้วในมือเขาก็จะถือเป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่เราซื้อมาแล้วกดที่ขวากินฮะแงมแงมแงม กินอีกได้ครับผม แงมแงมแงม เอ้ยยังไม่อิ่มอีกเหรอกดอีกได้ครับผมแงมแงม แงมแงม แงมแงมกินกินกินจนกว่าจะอิ่มฮะ นี่เฮ้ยตำรวจ ไล่จับใครเดี๋ยวก่อน เฮ้ยตำรวจไล่จับใครเพราะผมเป็นพลเมืองดีอย่าผมช่วยเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่มันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเอ้ยผมอยากจะช่วยครับผมเผื่อว่าจะได้ค่าน้ำจับอะไรประมาณนี้นะตอนนี้เรามางัดรถดีกว่าครับผมเผื่อว่าจะเจอของดีๆอยู่ในรถนะฮะ แป๊บ ปั๊บ นี่ผมว่านะครับผมการเอารถไปขายเนี่ยไม่คุ้มเอาซะเลยครับผมแต่ว่าการงัดรถ คุ้มไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่ว่าบางทีมันจะเจอของนะเว้ยเราก็ต้องยอมแลกปะวะเฮ้ยอันนี้งัดง่ายวะเฮ้ย วิทยุติดรถครับผม ตอนนี้เราเสียไขควงไปกี่อันว่า3อันใช่ไหมได้วิทยุมากี่อันปั๊บได้วิทยุมาอันเดียวราคา60 บาทก็ถือว่าคุ้มอยู่นะเอ้ยเอาไปขายสิครับผมรออะไรอยู่เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวผมไปซื้อเครื่องมือเพิ่มก่อน อ๋อชูแวบเฮ้ยเราจะไปไหนกันดี อันนี้เป็นร้านขายยานะครับผมผมมาซื้อเอ้ยเรามีอยู่3อันนี่หว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อไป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 อันนี้เป็นร้านน้ำกระป๋อง น้ำกระป๋อง10 บาทโอ้ใช้เงินเป็นเบี้ยเลย ปั๊บเก็บขยะก่อน ผมขอแฮมเบอร์เกอร์สัก1อันได้ไหมวันนี้ผมมีตังค์อะครับ นี่กดซื้อไปเลย เอามาสัก2อันแล้วกันช่วยนี่ฮะ โอเคครับผมแล้วก็หาเงินไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อดำรงชีวิตนะครับปวดขี้ก็ขี้ได้นะครับผมเกมนี้ โอ้นี่ชีวิตมันช่างดีเหลือเกินอ่ะ เรียบร้อย ไปไปไป เฮ้ยเก็บขยะก่อน นี่ครับผม เก็บขยะเก็บขยะเก็บขยะไปขาย แล้วก็อ๋อตอนนี้เราไม่มีค่าตัวนะครับผมว่าว่างจังเลยอ่ะ เก็บเอากิ่งไม้ไปด้วยครับผมนี่กิ่งไม้นี่ก็เอาไปขายได้นะ เดี๋ยวเราเอา ของเก่าไปขายดีกว่าไหนดูซิตอนนี้ของในตัวเราโอ้ก็มีไม่เท่าไหร่นี่หว่าไปซื้อนี่ก่อนดีกว่าครับผมเครื่องมือเดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องมือก่อนเครื่องมือในการงัดแงะรถนะฮะร้านมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยจำไม่ได้แล้วครับผมเมืองนี้ ที่จริงเราเปิดดูได้นะครับผมแต่ว่ามันก็โอ้ตาลาย <laughs> วิ่งเอาดีกว่าวะเกมนี้ยังมี frame rate ตกอยู่หน่อยๆนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับผมก็ถือว่าเดี๋ยวเขาก็จัดการค่อยๆแก้ไขกันไปนะครับผมสำหรับตัวเกมนะครับผม detail มันค่อนข้างที่จะเยอะนะก็ frame rate ตกก็ไม่น่าแปลกใจ ใช่ไหม อันนี้อ้อนี่ไงร้านขายเครื่องมือเจอแล้วใช่ไหมสวัสดีครับขอซื้อไขควงหน่อย เราจะเอาไขควงไปงัดไอ้นี่เว้ยวิทยุในรถนะฮะจัดมาเลยครับผม 3-4 อันเพื่อความรุ่งโรจน์เอ้ยเอาไม้หน้า3ดีปะ ไม้หน้า3นี่ damage มันเท่าไหร่วะเนี่ยอันนี้มันตั้ง150ไปนะเนี่ยให้ตายเถอะ เฮ้ยมีบทเพลงด้วยครับผมแม่ในร้านนี้เขามีแบบเพลงกล่อมเกลาจิตใจซะด้วย เอ้ยลูกพี่อันนี้เราสามารถที่จะจกได้เลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องสแกนกรรมนะฮะเฮ้ยอันนี้ระดับยากเฮ้ยโอ้ยชิบหายแล้วโอ้ยชิบโอ้ยรถชนกลางถนนโอ้โห เอ้ยเอ้ยช่วยด้วยครับคุณตำรวจไอ้นี่มันจะจกตังค์ผมเอ้ยผมเปล่าผมเปล่าโอ้ไม่ไม่ไม่ เอ้ยเอ้ยมันเอาเรื่องว่ะ มันถึงเวลาที่เราจะต้องต่อสู้ skill ที่เราฝึกใหม่โชริวเคนโอ้โหกระเด็นเลยฮะเป็นไงล่ะเฮ้ยอาจจะมาสู้กับ นักเลงขอทานอย่างฉันเหรอนี่เอาไม้ตีซะ ติดคดีครับผมโอเคครับผมแต่ว่ายังไม่หนักหนาเว้ย นี่ครับผมเรียบร้อยฮะได้เงินมาก็คือถ้าหากว่ายิ่งค่าตัวเราแพงนะครับผมมันก็จะทำให้แบบตำรวจตามล่าตัวเรามากขึ้นด้วยนะตอนนี้แค่6 บาทไม่มีปัญหาครับผมเดี๋ยวเราไปดูหมายจับเราก่อน ปั๊บหมายจับอยู่ตรงไหนนะ หวัดดีหวัดดี ปึ๊บหมายจับเรามันจะมีหมายจับอยู่ครับผมนี่ไงเห็นปะ เก็บปุ๊บนี่มันจะเป็นการลดค่าตัวแล้วนะครับผมเหลือ35นะครับผมโอ้โห หรือว่าเราจะไปใช้บริการแบบเอาเงินยัดใต้โต๊ะดีวะ เฮ้ยไอ้นี่มัน security ของนายกเทศมนตรีนี่หว่าเราต้องหลบให้ดีๆนะ รู้สึกว่าแถวบ้านเรามันจะมี นี่ไงหมายจับอีกหนึ่งอัน โอเคครับผมตอนนี้ก็หมายจับเราเหลือ10 บาทเท่านั้นนะฮะ ปึ๊บ อ๋อ รู้สึกว่าถ้าเราโดนจับทีนึงนะครับผมจะโดนปรับเงินประมาณ200กว่าบาทเลยนะ <laughs> โดนโคตรเยอะอ่ะตอนนี้ก็เฮ้ยเหนื่อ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 ย เอ้ยเอาของไปขายดีกว่า สวัสดีครับคุณลุงเอาไปขายเลยครับผมอันนี้ถุงใส่หอยป่ะเนี่ยถุงใส่หอยครับผมเก็บไปอันนี้เอาไว้อันนี้ขวดพลาสติกครับผมขายทั้งหมดฮะปลาก็ขายทั้งหมดวิทยุนี่ขายไปเลยหอยนี่ก็ขายหอยไปฮะเฮ้ยโอ้ยคนเลยขายหอยให้ตายเถอะอ่ะชวบมาได้เงินมาเพียบเลยเฮ้ยสแกนกรรมก่อน เฮ้ยพ่อหนุ่มคนนี้ใส่กางเกงสวยดีเนี่ยสงสัยจะมีเงินเยอะนะเนี่ย ดูซิมีอะไรบ้าง ครับโอ้โหของเยอะครับผมเงินตั้ง47 บาทครับผมแล้วก็ของอีกเพียบเลยเฮ้ยตามไปตามไปตามไปฉันจะตามไปจกตูดเธอเฮ้ยนี่นะชวบเรียบร้อยครับผมนี่เจอการจกแบบรวดเร็วครับผมโอ้โห เดินขนาดนี้มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอนี่เจอการจกตูดแบบต่อเนื่องเฮ้ยดูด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 เฮ้ยมาอ่ะปุ๊บฉันจะดูดของให้หมดนี่เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย ของมี4ชิ้นนะครับผมก็จกแค่4รอบก็พอโอเคครับผมหมดตูดฮะ เป็นไงล่ะหมดตูดแบบไม่รู้ตัวเจอแบบสุดยอดแห่งขอทาน เรื่องจกกระเป๋านี่มันเป็นเรื่องที่ <laughs> สบายมากสำหรับฉันเฮ้ยไปดูเสื้อผ้าใส่ใหม่หน่อยสิ สวัสดีครับเฮ้ย เสื้อผ้าโอ้โหอันนี้เป็นเสื้อผู้หญิงนะเนี่ยเป็นเอวลอยนะฮะ ทำไมเสื้อเอวลอยเยอะจังเฮ้ยอันนี้เป็นเสื้อผู้ชายอ่ะแล้วเสื้อทำไมเอาเสื้อแบบ เปื้อนๆเอามาขายครับผมมันอาจจะเป็นดีไซน์ก็เป็นไปได้นะครับผมเอ้ยสมัยนี้ก็อะไรอะไรก็แปลกประหลาดไปหมดนะเนี่ยเอ้ยของเปื้อนๆขาดๆวิ่นๆก็มาขายได้เนอะโอ้เฮ้ยกางเกงตัวนี้ก็สวยดีนะแต่ว่า มันไม่ใช่ครับผมขอโทษดีนะเฮ้ยผมอยากได้ดีไซน์ที่มันดีกว่านี้เฮ้ยเรามาจกกระเป๋าตำรวจดีกว่าครับผม สแกนกรรมก่อนเฮ้ยระดับความจกนะครับผมแบบ medium medium ด้วยนะครับผมเฮ้ยตำรวจคนนี้ นี่ไหนดูซิมีอะไรบ้าง มีเงินครับผมแล้วก็มีมันฝรั่งเฮ้ยเอามันฝรั่งมากินหน่อยซิเฮ้ยแล้วก็มีไอ้นี่ไว้ไม้กระบองตำรวจอันนี้เฮ้ย item rare ขอจกหนะครับคุณตำรวจ เฮ้ยปั๊บนี่ครับผมอาจหารมากครับผมกล้าจกเจ้าหน้าที่เลยนะปั๊บนี่ผมจะจกตูดคุณตำรวจ ดังต่อเนื่องและไม่หยุดยั้งเฮ้ยปั๊บเรียบร้อยฮะ สบายครับผมโล่งตูดเลยสิคุณตำรวจเฮ้ยเฮ้ยให้ตายเถอะเงินฉันหายเอ้ยกลับไปเมียต้องตีหัวแตกแน่เฮ้ย <laughs> เป็นไงล่ะโอเคครับผมเลยดูสิปุ๊บนี่แล้วได้ไหมกระบองตำรวจมา1อันนี่หว่าอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงติดอยู่ที่หลังครับผมเฮ้ยนี่ของดีเลยนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยถ้าผมลอง นี่ง่วงนอนนี่หว่า ถ้าเราง่วงนอนนะครับผมนี่มันจะเป็นสัญลักษณ์ง่วงนอนฮะเราสามารถที่จะดูได้จากตรงนี้เลยฮะง่วงนอน อันนี้คือแบกของหนักนะฮะ เราก็สามารถที่จะมานอนตรงนี้ได้นะครับผม ชแวบสลีปดีกว่า ตื่นมากับความสดใสในเช้าวันนี้กับเงิน748 บาทนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเราไป งัดรถดีกว่าเอาวิทยุมาขายนะครับผมคือเกมนี้เราต้องค่อยๆเก็บตังค์นะครับผมแล้วก็ สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับผมเฮ้ยฉันอยากจะอัปเกรดบัญชีธนาคารเหลือเกิน ดูดิ แม่มันฝากเงินได้แค่50 บาทนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะเราไปหารถงัดดีกว่า ชแวบหรือว่าเราจะเก็บขยะดีอันนี้นี่ตรงนี้ในพุ่มไม้มีของเว้ย นี่เก็บก่อนเก็บก่อนของพวกนี้ก็เอามาขายได้นะฮะ จะว่าไปตอนนี้ของมันก็หนักตัวแล้วนี่หว่าทำไมเราไม่ไปขายก่อนเฮ้ยอันนี้ไม้ก็บอกเจ้าหน้าที่อีกแล้วฮะ ปั๊บเก็บหอยเก็บไปได้แล้วว่ะของไม่เต็มฮะ อันนี้ร้านอะไรร้านเครื่องมือโอ้ยหนักตัว หนักตัวครับผมเราต้องหาอะไรกินหน่อยนะกดเลข1นะครับผมชแวบแล้วก็ กินช็อกโกแลตก่อนชแวบนี่ นี่สวัสดีครับคุณลุงผมเอาของมาขายแล้วโอ้โหมือขึ้นจริงๆนะไอ้หนุ่ม อยู่แล้วชแวบนี่ขายหอยไปเลยครับผมขายหอยขายปลา เอ้ยมันฝรั่งที่เก็บไปกินโถ ลั่นไปแล้วครับผมมือลั่นไปแล้วฮะไม่ทัน นี่กล่องอะไรไม่รู้เอกสาร อันนี้น้ำยาอะไรไม่รู้ขายไปก่อนเฮ้ยสุรายาเมาขายไปสิครับ อันนี้ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ ป๊าบรวยรวยรวยครับผมบอกเลย ก็คือถ้าเราอยากรวยเร็วก็ให้เราไปรับจ็อบนะครับผมมันจะมี quest เว้ย ซึ่ง quest หลักก็จะอยู่ที่ราชาขอทานนะครับผม quest รองก็จะอยู่ตามเมืองต่างๆนะก็ให้เราเดินหาเอาแล้วกัน เฮ้ยถังขยะนี่ตรงนี้ขึ้นอีกแล้วใช่ไหม โอเค ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปั๊บนี่ เก็บก่อนเฮ้ยนี่ ตรงนี้เป็นพื้นที่ใหม่นะครับผมที่ผมได้เปิดขึ้นมานะเนี่ยต้องใช้เงินเปิดนะครับผมประมาณ 1,500 เลยนะซึ่งผมไปเล่นนอกรอบมาเนี่ยจุดเนี้ยที่เมื่อ part ที่เรามาคุยกับยายป้าคนนั้นนะครับผมที่เป็นเจ้าของร้านนะฮะที่นี่ก็จะมีบริการมากมายนะครับผมมันเหมือนก็จะเป็นผับแบบย่อยๆนะ ผับแบบขอทานนะฮะอันนี้คือการแข่งหอยเว้ยซึ่ง ตอนนี้ยังไม่มีการถ่ายทอดสดนะครับผมเราสามารถที่จะแทงได้ตรงนี้จะเป็นลู่วิ่งครับผมนี่เห็นปะ นี่เป็นลู่วิ่งหอยเห็นปะเป็นลู่ๆแบบนี้ครับผมมันก็จะเอาหอยมาวางครับผมแล้วมันก็จะกระดึบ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 แข่งกันครับผมใครได้ที่หนึ่งคนนั้นก็ชนะไปนะครับผมคิดว่า เราน่าจะสามารถเอาหอยมาแข่งขันได้นะครับผม ปุ๊บตรงนี้เราสามารถที่จะมารับจ็อบได้นะนี่รับจ็อบได้ครับผมมาหางานทำนะฮะตอนนี้เรามีเงินอยู่900ใช่ไหม อันนี้เป็นตู้เซฟป่ะเนี่ยตู้เซฟสุดตัวครับผมแต่ว่ายังใช้ไม่ได้นะ เอากิน item ไปซะอย่างนั้นกินไปก่อนปั๊บหิวข้าวพอดีกินไปก่อน ไอ้ขนมนี่มันกินแล้วแบบไม่ค่อยอิ่มเลยว่ะมันต้องไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์กินนะครับผมเรามาหางานทำตรงนี้ก็ดีกว่าป้าเอ้ยหางานทำกับคุณป้าก่อนแล้วกัน รับจ้างนะครับผมเขาเรียกว่าเป็นตัวมัสคอตนะครับผมมันก็จะมีป้ายให้กับเราตรงนี้ฮะรู้สึกว่า เราจะต้องไปหาลูกค้าประมาณ15คนนะครับผมนี่เอาป้ายไปโฆษณา นี่ฮะก็คือแรกๆนะครับผมเราก็จะมีอยู่แค่อาชีพเดียวครับผมก็คือการขอทานแล้วก็ไปฉกเงินคนอื่นนะครับผมแต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาปุ๊บมันก็จะมีอาชีพอื่นให้เราทำนะครับผมอย่างเช่น อันนี้ครับคุณลูกค้าเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเป็นไงครับผมนี่เป็นไงล่ะนี่เขาเรียกว่าเป็นร้านหอยทากนะครับผมเฮ้ยอันนี้มีหมายจับอยู่ ตอนนี้ความต้องการตัวของเราเป็นศูนย์แล้วนะฮะ นี่ ปุ๊บไปหาลูกค้าก่อนประมาณ15คนนะครับผมแล้วเราก็จะได้ค่าตอบแทน ไอ้คุณตำรวจ นี่ คุณตำรวจหยุดก่อนนี่ผมจะมาโฆษณาร้าน อ้าวเฮ้ยใช่แล้วมาเต้นกันเถิด นี่ปั๊บเฮ้เดี๋ยวก่อนเฮ้ยอาโจ โฆษณาครับผมโฆษณา โอ๊ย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 ไอ้ตายเถอะอยู่ดีมาเตะเฉยเลยปะโถโอ๊ยเควิ่งหนีก่อนเอ้ยหยุดหยุด หยุดก่อนดูโฆษณานี่สิสลามเบ เฮ้ยเรามาเต้นกันเถิดพวกเรา อ่ะวิ่งหนีต่อ โอเคได้ลูกค้าเพิ่มครับผมอ่ะเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนไม่ได้แล้วอ่ะกดเลข2ปุ๊บเอ๊ะเราต้องใช้ bandage ก่อนครับผมตัวเตะไปหนึ่งทีเฮ้ย โอ้ยมันตามไม่หยุดเลยไอ้นี่ปะโถอุตส่าห์ยืนโฆษณาอยู่ เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าอาจารย์มันต้องเจอนี่โชลิวเคน โอ้โห เป็นไงล่ะ ที่จริงผมไม่อยากจะใช้ความรุนแรงหรอกนะคุณ security แต่ว่าคุณบังคับผมเอง นี่มาเดี๋ยวมันต้องชกกันหน่อยอ่ะชกกันหน่อยอ่ะโชลิวเคนอีกรอบนะชกเลยครับผม โอเคครับผม นี่เรียบร้อยโอเคเราไปทำมาหากินต่อดีกว่าครับผม รับจ็อบนะครับผมคุณตำรวจอัสลามเวเอามาดิ้งกระเถิดพวกเรา นี่ครับผมมันคือการโฆษณา เราต้องโฆษณาให้ครบประมาณ15คนนะครับผมเฮ้ยเหี้ยคนนี้โฆษณาได้ปะ คนนี้ไม่ได้ครับผมคนนี้เป็น quest นะฮะ ปึ๊บนี่ ต้องเข้าไปตรงที่แบบมันมีลูกค้าเยอะๆอย่างเช่นตรงนี้ เราจะโฆษณาทีเดียว2คนรวดได้ไหม เอาทีละคนก็ได้วะ นี่ ทแวบนี่ถือป้ายไปถือป้ายไปคุณตำรวจครับผม ว่างเชิญนะครับผมร้านของเรานะฮะเฮ้ยมีหอยทากให้เลือกสรร นี่8คนละเอ้ยตรงนี้ได้ลูกค้าเยอะเลย ชวับ นี่โฆษณา9คนละฮะ เฮ้ยตรงนี้ 2คนรวดชวับนี่เป็นไงล่ะ โอเคครับผม10ละ10คนละ10คนละเฮ้ยตรงนี้เป็นกลุ่มเลยตรงนี้เป็นกลุ่มเลยฮะเด็กแรป เอ้ามันไม่สนใจเลยครับผมมันเต้นกันใหญ่ครับผม เธอมาจากไหนเธอเป็นใครไม่สำคัญหรอกมาจากไหนแค่เต้นอย่างกระทัดตะกั่วทุ่งให้ตายเถอะเฮ้ยโคตรเก่า เดี๋ยวก่อนชวับ ชวับนี่เก็บของก่อนนี่ฮะ ตามพุ่มไม้ สวัสดีคุณผู้หญิงครับผมสนใจที่ไปเที่ยวผับของเราไหมครับ นี่ ได้11คนแล้วฮะตอนนี้ สวัสดีสวัสดี คุณพี่เสื้อเขียว นี่ครับผมว่าไปแวะที่ร้านผมนะครับผมสลัมเวนะครับผม ใช่ไหม นี่ฮะ นี่ เฮ้ยอันนี้เป็นถังขยะว่ะตรงนี้เป็นถังขยะเดี๋ยวเราเก็บก่อนใช่ไหมนี่ไม่ได้ไม่ได้ ทำงานเพื่อเงินเพื่อเงิน ตรงนี้อุ้ยลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ นี่ตรงนี้เลยเป็นกลุ่มเป็นก้อนฮึบ โอ้โหไม่ทันครับผม ไม่ทันเฮ้ยมันมีทางขึ้นด้านบนด้วยว่ะ อ้าว complete job เหรอ โอ้เยี่ยมครับผมได้เงินมา200 บาทแค่เฮ้ยช่างเป็นงานที่แบบคุ้มค่าเหลือเกิน โอ้ยมีเงินเป็นพันครับผมแต่ว่า เฮ้ยเงินอยู่กับตัวนี่มันก็ลำบากใจนะเราไปหาเสื้อผ้าใส่ดีกว่าไหม ร้านนี้มัน ไม่ค่อยโอเคครับผมร้านใกล้บ้านเราอ่ะมันจะมีร้านขายเสื้อผ้าอยู่ Lamborghini นี่เอาไว้ก่อนเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เรามีไขควงอยู่4ว่าแล้วก็ ปั๊บหาวิทยุไปขายดีกว่า เฮ้ย ชวบ ไหนดูซิท้ายรถมีอะไรบ้างโอ้โหไม่คุ้มเอาซะเลย เฮ้ยจะเอารถไปขายก็ คันละ50 บาทครับผม ปุ๊บฉกก่อนฉกก่อน ปั๊บ ยังไงครับผม ยังไง จุดไหนจุดไหนเฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา ตำรวจเกมนี้เขาไม่แคร์อะไรหรอกครับผมอันนี้วิทยุ วิทยุก็คุ้มนะได้วิทยุมาเครื่องนึงครับผม ไปไปไปครับผมโอ้ อันนี้ร้านขายเครื่องมือเรามาซื้อเครื่องมือเพิ่มเติมดีกว่าไหมการงัดรถนี่เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนี่ซื้อมา2อันเลย ชวับเฮ้ยรถเขียวรถเขียว ชวับ งัดก่อนงัดก่อนพับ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  พับ เรียบร้อยครับผม ฮ่าวิทยุโอ้โหวันนี้ดวงเฮงจริงๆเว้ยเฮ้ยน้ำหนักเต็มตัวต้องเอาของไปขายก่อน ปึ๊บ โอ้โหมีเงินอยู่ตั้ง1,000แน่ โคตรเยอะอันนี้วิทยุ2อันขายไปเลยเอ๊ะไม้นี่ต้องเก็บเอาไว้นะฮะไว้ป้องกันตัว ชวบนี่ครับผมตุ่มพลาสติกฮะอันนี้คือแต่สนามฟุตบอลนะครับผมเอาไปเชียร์ฟุตบอลได้นะลูกบาสแล้วก็กล้องถ่ายรูปนี่ฮะ มันก็มีแค่นี้นะ โอเค1,200แล้วฮะ เดี๋ยวเราไปหาร้านค้าแบบเจ๋วๆดีกว่าครับผม เดี๋ยวก่อนนะ ร้านนี้มันแบบดีไซน์มันไม่ใช่ครับผมเฮ้ย ร้านเดียวกันปะเนี่ย อ๋อไอ้ที่มันชอบเอาเสื้อเก่าๆมาขายนะให้ตายเถอะดีไซน์แย่มากมันไม่เข้ากับยุคเข้ากับสมัยเลยอ่ะปุ๊บ จกถังขยะก่อนเกมนี้ยังมี frame rate ตกหน่อยๆนะครับผมอาจจะต้องให้เขาแบบแก้ไขนิดนึงนะ ใช่ไหมเดี๋ยวผมไปหาร้านค้าแบบแจ๋วๆแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าใส่ใหม่ดีกว่าวะ เฮ้ยแต่ถ้าเรามีเสื้อผ้าใส่เราก็ไม่ใช่ขอทานเด้เฮ้ยมันก็แบบหลุดพ้นจากตัวตนของเราไม่ไม่ไม่เฮ้ยฉันต้อง เป็นตัวของตัวเองฉันต้องไปขอทานเราต้องยึดมั่นเฮ้ยในอุดมการณ์ของเราแต่ว่าบางทีคนเราก็ต้องพัฒนาบ้างปะให้ตายเถอะจะมาเป็นขอทานตลอดก็ไม่ได้นะอ่ะปุ๊บเก็บหอยก่อน อันนี้เป็นร้านฝึกวิทยายุทธนะครับผมเฮ้ยดูซิ อุ้ยเสียงรถโคตรดังเลยสวัสดีครับลูกพี่มีวิทยายุทธอะไรจะสั่งจะสอนผมหรือเปล่า ไม่มีครับผม ให้ตายเถอะไม่มีวิชาใหม่เลยเหรอ ปาโท นึกว่าจะมีวิชาใหม่ๆนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมลองกดดูตรงนี้สิ กดที่ Inventory นะครับผมมันจะมีวิชาใหม่นะที่เราได้มากดตัว T เพื่อเป็นการ edit นะฮะ อันนี้ก็วิชาเดิมๆเนี่ยอันนี้ที่เราได้มาใหม่ครับผมโชลิวเคนนะฮะไอวิชาโชลิวเคนที่ผมได้มาครับผมก็มาฝึกจากที่นี่แหละเห็นปะเนี่ยลูกพี่เขาโชว์อยู่นี่โชลิวเคนที่แท้จริงมันต้องยับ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 แล้วก็โชลิวเคนแบบนี้นะ โอ้โหสุดยอดจริงอะคนนี้ก็เป็นปรมาจารย์ของเรานะฮะ ผมต้องไปหาร้านเสื้อผ้าที่มันทันสมัยกว่านี้เฮ้ยคนนี้แต่งตัวดีนะเนี่ย เฮ้ยแต่งตัวดีมีสไตล์นี่หว่าไหนสแกนกรรมหน่อยสิ สแกนกรรมหน่อย มีอะไรเปล่าโอ้เงินก็ไม่มีมีแต่ขนม แต่ว่าขนมก็โอเคนะเก็บเอาไว้กินได้ครับผมไม่ต้องเสียตังค์ซื้อแฮมเบอร์เกอร์นะ นี่หยุดให้สแกน สแกนกรรมก่อนโอ้โหนี่จอยเกมเอาสิครับโอ้ย medium ด้วย medium ด้วย เรียบร้อยครับผม เจอไปหนึ่งจึ๊กครับผมหนึ่งจกเข้าไป สองจกครับผมสามจกตามมา เป็นการจกแบบต่อเนื่องครับผมแบบ ชวบ เอาหมดตูดสิครับหมดปะหมดครับ จะเป็นเหลือเลยครับผมเจอเราเข้าไปฮะตำรวจก็โดนจกมาแล้วครับผมอุ๊ย คุณ security หลบก่อนโชโชนี่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมไปหาร้านขายเสื้อผ้าแบบแจ๋วๆก่อนหรือว่าเราจะหารถขับดิ เราไปหารถขับดีกว่า เราจะไปหารถได้จากตรงไหนครับผม ถ้าเราขโมยรถมันก็ดีนะเฟ้ย มันก็ดีนะครับผมมันจะไม่โดนค่าหัวนะฮะแต่ว่าถ้าหากเราไปแย่งชิงรถจากคนที่ขับรถอยู่เนี่ยครับผมมันจะโดนค่าหัวเลยนะ ไม่เป็นไรครับผมเอาวกกลับมาที่ไหนเนี่ย เอาที่เดิมเรานี่หว่า อันนี้นี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งชวบชวบ เดี๋ยวก่อนผมจะหาร้านเสื้อผ้าเอาร้านนี้อีกแล้วเหรอเดินไปเดินมาวนมาร้านเดิม เดี๋ยวต้องหาร้านที่แตกต่าง เอ้ยตอนนี้อะไรเนี่ย โอ้ยแบกของหนักครับผมต้องเอาของมาขายก่อน สวัสดีครับเอ้ยเอาของมาขายนี่เอาปลาไป แวบวันนี้เอาของมาขายแบบรัวๆเลยว่ะโอ้โหจอยเกมครับรวยหอยทาก ขวดพลาสติก นี่ฮะ เดี๋ยวกันนะ โอเคไป นี่ร่ำรวยร่ำรวยครับ เดี๋ยวเราไปหา อันนี้งานร้านเสื้อผ้าตรงนี้มีอีกร้านหนึ่ง โอเคชแวบ เฮ้ยเรามีแฮมเบอร์เกอร์ปะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องแวะซื้อแฮมเบอร์เกอร์ก่อนครับผมฮอทดอกฮอทดอกอันละ5 บาทครับผมเอามา1อัน2 อัน3 อันเลยแล้วกันนะ รวยรวยครับผมรวยผมรวย เรามีไขควงอยู่3จัดการครับผม ปั๊บ ปั๊บ ไหนดูซิ อัตฮาโอ้โหโชคดีจริงๆครับผมให้ตายเถอะ เฮ้ยร้านนี้ร้านใหญ่โตไม่ใช่น้อยสวัสดีครับผมมีแฟชั่นอะไรจัดจัดจ้านๆบ้างครับผมเฮ้ยกางเกงทหาร ตัวละ600ฮะ เฮ้ยดูอัปเกรดเลยนะ เอาปะเอาปะ มันต้องเอาหน่อยแล้วอ่ะมาถึงร้านแล้วอ่ะแล้วก็ ชุดฮูดเคเฮ้ยเราจะหลุดพ้นจากการเป็นขอทานแล้วครับผมโอ้โหเนี่ย900 บาทนะเนี่ย แม่เอาไว้ก่อนรอบหน้านี่อัปเกรดตัวเองสักหน่อยครับผม